เน้น
เชียร์ เอาเชียร์เชียร์คุณหน่อย
เจ้า
นี่คือภาพของเด็กมอต้นเอ้ยม
พี่
ม.กรุงเทพ
กูไม่ได้เรียนมา
ที่
เมาหรือเปล่าวะ
กูไม่ได้เรียนม.กรุงเทพ
ฮะ เมาเนี่ย
กูไม่ได้เรียนม.กรุงเทพ
เอาดื่มดื่มดื่ม
นี่คือภาพเด็กม.กรุงเทพที่กินเหล้ากันเนื่องในวาระการสอบ
กูไม่ได้เรียนม.กรุงเทพ
เป็นมึงเงียบไป
ไอพี่
พูดอะไรหน่อยดำ
ไอ้นี่กึ๋นไก่ครับไปซื้อมาห้าบาท
พูดอะไรหน่อยเบน มึงคนนอก
อีเหี้ยมึงรู้ไหมว่าสแน็คแจ็ครสหอยลายอ่ะ แดกแล้วกูคิดถึงข้าวสวยร้อนๆที่หายเลยไม่สมควรมาแดกกับเอ่อเครื่องดื่มที่มี
ไร้สาระอ่ะเบน
ผสมด้วยแอลกอฮอล์
พอเหอะพูดอะไรบ้างจิน
แนะนำ อันนี้
พูดอะไรบ้างจิน
คอหนัก
ขอขอยาวๆ
หัวมึงหนักในคอ
เออหัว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 หนัก
หัวอะไรเนี่ย
หัวควาย
ไอ้นัทพูดอะไรหน่อยนัท
โจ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 
นายโชโตน
โจโจก่อน
เหี้ยกล้องนะเนี่ย เดี๋ยวพูดอะไรยูทูบชิบหายเนี่ย
เดี๋ยวนาย โดนมากโดนมาก
ไอ้เหี้ย นี่คือ
เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย
การสอบเสร็จ
ฮะว่าไงพูดหน่อยเด้ ฮะพูดเด้
มึงอะต้องพูด
นี่คือวโรกาสของการสอบเสร็จนะครับคือ
ซ้อมมันเกิดมึงแล้วล่ะ
ซ้อมไปวันเกิดผม วันเกิดผมคง
ซ้อมมันก่อน
เปิดเปิดตูดเปิดตูด
นี่คือการเปิดตูดโชว์นุช
อะไร
หัวเราะอะไรครับคุณเบนซ์
เออว่าไงอ่ะก็ ซ้อมอวยพรแล้วกันนะ กูก็ให้มึงตายดี
คุณเจ็บไหมครับผมคุณหยิกอ่ะ
เฮ้ยดีดี ไม่ไม่มีใครแม่งกูแล้ว
โดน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 
ได้ได้
ไม่มีใครแม่งกูแล้ว
ยูทูบนะครับคุณนัท
คุณรู้สึกไงครับกับ งานฉลองการสอบเสร็จวันนี้ครับ
กู
กู
เย็นเย็นพร้อม
อะไรวะ
เย็นพร้อมเย็นพร้อม
เย็นพร้อม
เดี๋ยวพร้อมดิมึงพูดไง
เย็นพร้อม กูอยากบอกหน้ามึงตลกมากตอนมึงพูด
งงไหมครับ พร้อมเจ็ดจ้า
โอ้ย
ผมผมเป็นคนสอนพูดพวกเขาเองครับ
ครับ
สอนเขาให้กินกับผมครับ
โอเค
ภาษาใต้เวลาคำ
อย่าอย่าออกมา
ภาษาใต้เวลาคำครับ มัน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 แพ้เสือ
กูจะอ้วก
ไอพี่ อีระ
เหมือนโทรศัพท์ใครจะมา
อีระเป็นซิบรอบแล้วออกมาไปห้องน้ำดิ กูกูกูว่ามึงไปห้องน้ำนะ
เห็นไหมครับ
เฮ้ครับ
ดูวิธีการเทครับ
เคยเข้าใจ
ซูมครับซูม
จะเป็นจะตาย
ว้าวไปฟ้าไปฟ้า
ประตู
กูหมักเหล้าไอ้
หมุนนะหมุนหมุนหมุน
ไรไร แค่ไหน
เย้
พอแล้ว
อย่า
เกรงใจกองอุ้ย
บอกไป
stop stop ตรงไหน
ตรงนี้ที่ที่ปุ่มอ่ะ
ไม่เธอจะ ทำมา
ไม่ไม่
ซัมมา
ที่นิ้วอ่ะ